ทางอย่างตัวบอสเป็นสจในโคราชชาติพัฒนานะครับ ก็เราจะตั้งศูนย์โคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับ วันนี้ก็ได้นำแมสแล้วก็ชุด PPE แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ก็ได้มาแจกทางรพสตแล้วก็ทางอสมครับผมในเขตพื้นที่ครับผม
ตอนนี้สถานการณ์ทางโควิดที่คุณบอสดูแลเป็นไงบ้างคะ
ทางโคกวดต้องบอกแต่ว่าทางอสมเหมือนเป็นด่านหน้าที่มีประสิทธิภาพมากครับ เพราะว่าก็อย่างสมมติถ้ามีต่างจังหวัดที่มีพื้นที่สีแดงเข้ามาเขาก็ให้กักตัวคือลงไปชาร์จได้ทันเวลานะครับก็คือไม่มีโควิดเลยครับสถานการณ์
ทราบว่าลงพื้นที่ทุกวัน
ทุกวันนะครับผม
ชาวบ้านโอเค
โอเคครับผมถ้าจะตัวก็ตามตลาดอะไรบอกก็ลงไปแจกแมสอะไรปกติอยู่แล้วครับเจลแอลกอฮอล์อะไรครับมีตามตลาดทั่วไป
ในนามศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันในฐานะสจที่ดูแลพื้นที่ทุกวัน อยากให้พูดกับชาวโคราชนิดนึงค่ะ เรื่องให้กำลังใจเนาะ
ได้ครับ ก็ บอสในตัวแทนของศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับคนโคราชทุกคนก็เรื่องเศรษฐกิจอะไรด้วยเนาะครับ ก็เดี๋ยวผ่านวิกฤตรอบนี้ไปทุกอย่างก็คงจะดีขึ้น ถ้าเราฉีดวัคซีนกันครบก็อยากให้ทุกคนฉีดวัคซีนกันนี่แหละครับเพื่ออาจจะได้กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ อีกไม่นาน
ไข่ไก่นี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับจะงงว่าอยู่ดีๆมีไข่ไก่มาได้ไง ผมเนี่ยเคย เมื่อปีที่แล้วเนี่ย มาทำฟุตบอลทำอยู่หลายปี ฟุตบอลทีมของโคราชเราที่เราเรียกว่าทีมสวาทแคทหรือนครราชสีมามาสด้า FC นะครับซึ่งก็แข่งอยู่ในพรีเมียร์นะ ผลปรากฏว่าเมื่อวัน
ท่าน ที่ได้รับมอบหมายไปทำงาน เพราะฉะนั้นในการเป็นกรรมาธิการงบประมาณที่จะต้องพิจารณางบ 3.1 ล้านล้านบาทเนี่ย
หรือว่าสทนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรทุกท่านค่ะก็ก่อนอื่นต้อง ขอกราบขอบพระคุณทางพรรคชาติพัฒนานะคะที่เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ ให้ความใส่ใจ กับผู้ที่ปฏิบัติหน้างานด่านหน้านะคะโดยการจัดตั้งศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะคะก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะก็ขอขอบคุณค่ะ
ครับผม